เป็นแฟนกับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน คุณควรรู้อะไร วันนี้มาฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยนะ เวลาที่เขารักเขารักมากค่ะ และเขาก็ทุ่มเทกับความรักของเขาด้วย อย่างที่สองคือถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะไม่ตอบกับเรื่องอะไร นั่นหมายถึงว่าเขายืนยันแล้วว่าจะไม่ตอบ อย่าเซาซีค่ะ อย่าเล้า เพราะมันจะยิ่งทำให้เขาอึดอัด และความสัมพันธ์มันก็จะยิ่งแย่ และอย่างที่สามพวกเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะ ชอบบอกชอบ ไม่ชอบบอกไม่ชอบ โอเคบอกโอเค ไม่โอเคบอกไม่โอเค ต่อมาพวกเขาเป็นคนที่ถ้าให้ให้หมด ถ้าไม่ให้แล้วเอากลับมาหมด ง่ายๆเลยนะ คือไม่มีครึ่งครึ่งๆไม่มีกลางๆ ไม่มีให้คุณสับสนงงงวยอะไรคือ ให้คือให้ ไม่ให้แล้วคือเอากลับมาหมดเลย พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยลืมวันสำคัญ ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆ คือจริงๆ พวกเขาให้ความสำคัญกับวันพิเศษ วันสำคัญช่วงเวลาพิเศษมากๆค่ะ แต่ก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะไปทำงานหรือทำนู่นทำนี่ยุ่ง และอาจจะมีหลงลืมบ้าง แต่พวกเขาเนี่ยก็จะแสดงออกในเรื่องของความรักในช่วงเวลาที่ขาดหายไป และคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าคุณคบกับเขาเขาสามารถเป็นแสงสว่างในชีวิตคุณได้ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าปิดไฟในเรื่องความสัมพันธ์ก็ปิดได้มิดสนิทเลยล่ะค่ะ เอาจริงไม่ค่อยเห็นคนเดือนพฤศจิกายนวนกลับไปหาคนเก่าเท่าไหร่ ไม่ค่อย อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะเป็นเดือนเกิดของคุณหรือเปล่า หรือว่ามีใครที่รู้จักเกิดเดือนนี้บ้าง ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย